ว่าฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อ
แล้วอยู่ที่ไหนทุกคน
Sub Zero เอสพนาแคลาย
จ้าวันนี้เราจะมาเล่นไอซ์สเกตกันนะคะทุกคน
ใช่ตื่นเต้นมาก
ที่นี่มันเป็นยังไง
ไม่เคยเล่นเลย
ที่มันเป็นยังไง
ก็เขาบอกว่าโค้ชเขาบอกว่าโค้ชเขาบอกว่าโค้ชดีไม่ใช่โค้ชสอนดีเออ
เออ ครั้งแรกที่เราจะมาเล่นกันนะคะที่นี่
เดี๋ยว จะมาดูว่าโค้ชจะสอนเราแบบว่าให้ถลายไปได้ไหมไม่รู้
จะก้นจ้ำเบ้าหรือเปล่า
ใช่เชื่อค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ไป
ว่าฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรเดินจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่มาถึงที่เฮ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  เฮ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 
ไหนเดินโชว์เดินโชว์
เดี๋ยวเดิน
นี่เป็นไง อุ๊ยอุ๊ย
โอ๊ยเดินเล่นไม่เป็น
เมื่อกี้ยืนยังไงยังไม่รู้เลย
พี่ลุกไม่ต้องลุกยังไงอะคะ
อันนี้มันต้องรัดแน่นไหมอะคะ
ต้องลุกยังไงอะคะ
อันนี้มันต้องรัดแน่นไหมอะคะ
ก็ควรจะรัดให้พอดีอะครับ
ยังยังไงอะคะ นี่มันแน่นหรือยังอะคะ
อะไรอะลูก อะไรอะลูก
อันนี้พอดีแล้วครับ
อ๋ออันนี้พอดีแล้ว
ร้านนี้พอดียังคะ
โอเคพอดีแล้วครับ
พี่คะขาชาค่ะ
ครับ โอเคแล้วครับ
จุงจุงหน่อยได้ไหมคะจุงหน่อยได้ไหมคะจุงหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ๊ย
ได้ครับ
โอ๊ย
เพื่อนอยู่สองคนเดี๋ยวจู
เออเป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เรา ให้ขับจุง มาแล้วเหรอมาเร็วมาเร็วโกโก้
คืออะไรจะออกตัวแรงมากไม่สมควรนะนู่น
เวลาลงจับ
ไม่เอาอะ
จับบอร์ดก่อน
เอาก่อนเลย
จับบอร์ดก่อนพี่เขาบอก
จับบอร์ดแล้วเอาขาลงทีละข้าง กลางเท้า
อย่าเพิ่งกลางเท้าเป็นตัววี
ใช่พยายามให้เท้าขนานกันก่อนเพื่อที่เราจะได้ยังไม่ไหลไปข้างหน้าข้างหลัง โอเคอาจับก่อนก็ได้
จีบน้อยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นอ่อยไม่เป็นจีบน้อยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นอ่อยไม่เป็นจีบน้อยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นอ่อยไม่เป็นจีบน้อยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
Come on come on come on baby เอาจริงนะมันตื่นเต้นอะ
เอ้ยกลัว
โอเคใครได้แล้วลองจับก๊อปปี้ดูก็ได้
เราอย่าเกาะกัน
จับมือกันได้ไหมอ่ะ
จับมือกันได้ไหมอะจับมือกันได้ไหมอะจับมือกันได้ไหมอะ
ครับผมไปได้ไป
เอาละกลัวเอาละกลัวเอาละกลัว
จีบน้อยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นอ่อยไม่เป็นจีบน้อยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
ทำไมเพื่อนต้องจับมือโค้ชไม่เข้าใจ
เอาก็อย่าล้มมาให้ทำยังไงอ่ะ
ตะลงตะแหลตะลงตะแหล ตอแหล ไม่ชอบจับมือฉัน ไม่ชอบจับมือฉัน อ้าว
เอามุก
ดูดิดูดิ
มุก ได้เหรอทำไมเพื่อนทำไมเพื่อนหลายอ่ะ
เบอร์โทรมีนะเล่นไลน์ไหมคะ เฟซบุ๊กมีไหมล่ะ เอาไว้แชทเล่นๆ
คือพอมันไหลพอมันไหลให้เปลี่ยนเป็น
ดูดิมันไหลอ่ะ
เปลี่ยนเป็น position เดิมครับ
จีบน้อยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นอ่อยไม่เป็นจีบน้อยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นอ่อยไม่เป็น
เวลาล้มพยายามย่อเข่าลงครับย่อเยอะๆเลยที่ให้ย่อเข่าเพราะการ safe ด้วย
ตอนนี้รู้สึกขาเกร็งไปหมดแล้วอ่ะ มาโค้ชนำเลยค่ะโค้ชนำเลยค่ะ มาเร็วมาเกาะเอวเร็ว
เออเขาให้
มานี่มาเกาะมาเกาะ ตามมาค่ะ
บอกว่ารถมันไปอย่างช้าๆถามว่าใครจะไปนะเหลือขบวนสุดท้ายขบวนเดียว
เฮ้ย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 
เปลี่ยนตำแหน่งไงเปลี่ยนตำแหน่งให้เพื่อนได้แบบว่าริมรองรสชาติบ้างได้แบบว่าริมรองรสชาติบ้าง
เบอร์โทรมีนะเล่นไลน์ไหมคะเฟซบุ๊กมีไหมล่ะ เอาไว้แชทเล่นๆ
ก็หลังจากที่ผมได้ลองสอนเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเกินเยียวยาครับ งั้นผมให้น้องบูนะครับ กับตัวนี้ไปเกาะแทนผมแล้วกันครับ ขอตัวนะครับ
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go.
ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่นี่คือ Sub Zero X ขนาดแครายใครอยากมานะคะไม่ผิดหวังแน่นอน
อาร้านไอสเกตที่นี่ใหญ่มาก
หนาวมาก
แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ลงมาเล่น
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam that door. And here I stand, and here I'll stay. Let it go, let it go. The cold never bothered me anyway.
สนุกไหม
ที่นี่คือ Sub Zero เอพนา
สนุกมากใช่
ไอซ์สเก็ตนะคะ
แคราย คือดีมาก
ที่เนี่ยมีโค้ชด้วย
มีโค้ชพร้อมสอนทุกอย่าง
ใช่
ใช
ตั้งแต่เบื้องต้น่เลย
ตั้งแต่ ถึงจนถึงแบบเก่งอ่ะ
แบบมาที่นี่ต้องได้มิตรภาพดีๆแน่นอน
แล้วแล้วโค้ชเป็นยังไงแล้วโค้ชเป็นยังไง
โคนี่นิสัยดีนิสัยรอกนิสัยดีนิสัยรอกเอ้ยไม่ใช่ คือแบบว่า train ดีมาก
ขาวด้วย
นิสัยขาวนิสัยขาว
เออ
นิ่มไหมนิ่มไหม
นิสัยมือนิ่ม
ชอบไป
แต่ตอนเนี้ย
หิว
ข้าวแล้ว
ใช่
หิวปะ
ใช่
หิว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็ไปร้องคาราโอเกะต่อกันที่บูโอ
ที่ ดูเออไปค่ะไปค่ะ
รักของเราจะทันสมัย ลุกแล้ว โอ้ทำไมเราสั่งกันมาเยอะขนาดนี้
เพราะว่าเราหิวตื่นเต้นมากไม่เคยกินอาหารที่นี่เลย
เดินเสือไปเดินหรือยังเดินจะนั่งเดินจะหรือยังพบกับพวกเราในรายการ
สหายสาย
สายสายเที่ยว อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
Turn up the bass.